เอาบ่ขึ้นน้ำเฮาบ่เสี่ยวสิให้ย่างบ่กันว่าย่างไปก็ไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ยเด้ขบวนน้ำลัง <laughs> มีแต่มอเตอร์ไซค์แต่เจ้าบ่าวก็ลุยเลย
ลุย ลุยไปเลย มืด ด้านมืด
เอ้
ผมได้งานพิธีเอ่อบาสีสุขวัญสามครบครบไม่ดอก สาม สอง สองครึ่งอ้าวท่านฮอด ไม่ไม่ สุขสันต์ แม่นยามค่ำ
ฮะเด้คนน้ำลังเอาอันนี้เจ้าเจ้าบ่าวเอาบ่ขึ้นน้ำเฮาบ่เสี่ยวสิให้ย่างบ่เจ้าออกเฮือเฮือเจ้าออกได้เอาบัดนี้เจ้าบากเจ้าบ่าวกลางเองอืมงานนี่เอาป้ากว่าสิฮอดบ้านกันว่าย่างไปก็ไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ยเด้ขบวนน้ำลัง <laughs> ระวังกดปิวเด้อพาเจ้าบ่าวเพิ่นมื้อนี้งานนี่บ่มีรถใหญ่พี่น้อง
มีแต่มอเตอร์ไซค์
มีแต่มอเตอร์ไซค์แต่เจ้าบ่าวก็ลุยเลย
ลุย ลุยไปเลย
เจ้าบ่าวพร้อมบวกงานนี่ <laughs> ลุยแดดลุยอันนี้มาขี้ฝุ่นมาระวังกดปิวได้เชียวได้แถวนี้ได้เออ สิแหละพี่น้องงานอยู่บ้านเฮาก็แบบนี้แหละแต่ว่าเฮือนจากเฮือนเจ้าบ่าวไปหาเฮือนเจ้าสาวนี่ห่วยมันสิเข้าสามลักพุ่นใดเออนี่ฮอดทางบ้านเฮาแล้วผู้คนก็ว่าค่อนข้างมาหลายอยู่อ่ามายินดีนำแหละก็ตอนนี้กำลังสิไปทางฝ่ายหญิงอีกเทื่อนึงเออเออสุดเพิ่นพาสุดแต่ผู้ใหญ่เพิ่นพาโอ้ยอยู่ไสแหละ บ่เห็น เขาว่าให้ไปลังวัด ปลาฮึปลารถอยู่เหือนเพิ่นบ่ เกี่ยวลังวัดเนาะ เอาเดี๋ยวปรึกษาหารือกัน เออคนงานเจ้าสาวเต็มทางเลยบ่เนี่ย อันนี้สิพาเจ้าบ่าวตากแดดบ่ให้บ่บ่กั้งขึ้นโฮมให้บัดนี้
แบบปั๊บบักสิบ
ปั๊บมักสิบเสียว ไป
อ้าว
เอ้ยไม่
เอ้ไม่กระเต็ม
เนาะไป ไปไป เอาเข้าเฝ้า เข้าเฝ้าบ่แม่นเข้าเฝ้า เขาจุนไปนำเนาะเสี่ยวเนาะ ยังน้อยโหเด้อ
แบบปั๊บบักสิบโลด
มุกไอ้จ้าอะไร อันนี้อยากไปว่าแน่พี่น้อง อ่าทางเจ้าสาวเพิ่นพาเอาแห้งเลย เพราะว่าเขามาสาย มาสายหลาย อ่า มื้อนี้มือปลาคอสิเข้าหูเลยเชียวน้อง
เขาไม่ปลามันเกียมและขอบตาเป็นขอบ
โอ้ยมันสิเป็นบ่สามคนนี่
คนโบราณเนาะ
มื้อนี้มือปลาคอสิเข้าหู จักน้อยยาหูยากดอก มีแต่สามคนมื้อนี้
มีแต่ไอ้นอก
วะ เนาะ เนาะ โอ้ยจักน้อยก่อนเชียวคอยฟ้อนเองบ่มีคนฟ้อนคอยสิฟ้อนให้เจ้าดอก เออ หลังบ้านนี่แหละ
ในอามดอกเตเนี่ย
ของเสี่ยวมักลอยหลังบ้าน
ไอ้คัน ไอ้คันอดังบรต่างๆนานายากแต่ไอ้กูบังเอ ยังเฮิงแล้ว
แต่ก็ไม่ได้กวนดอกเอา
อ้าวเออ มันก็สิฮอดเลยเชียว
ระบบมัน
โอ้ยแทนที่มีตอกมีตู้เฮาบ่มีตู้นี่สิเฮ็ดแนวใด เปิดตู้แน่ทางนี้บ่มีตู้ เอ้า เอ้า โอ้ยตายแล้ว ทางนี้คือว่าบ่มีตู้
มันมีมันมันด่านมืดด่านมืด เฮ็ดแบบปั๊บมักสิบ <laughs> เอ้บ่ะไม่ไพ่ติเน็ตเลยปะ
ไปอยู่ใส่ว่าเสี่ยวเฮาเนี่ยเสี่ยวไว้อยู่ใส่เฮาสิอยู่อยู่ใส่ผู้ใหญ่เฮาโอ้ยตายแล้วไปแต่เฮา
นี่สุมเจ้าสาว
ฮะ
ห้อย
พูนเมื่อไปแต่เฮาผู้เดียวเด้อโอ้ยหมดแล้วโอ้ยเอ้ยเฮ็ดเฮ็ดแม่เจ้าเอ้ยลูกเคยมาแล้ว
คนตัวเอง
โอ้ยทางนี้บ่มีเครื่องเสียง
เอ๊ะ
เออเอาเลยนะ
เออเอาเอาเลยบอกพ่อใหญ่
คำคูณคำคูณเด้อ
เอาเลยบอก โอ้ยเอาง่ายแท้ปั๊บมักสิบปั๊บมักสิบสามเอ้ย
บ่ใส่บ่บ่ใส่สลิปป้ามักสาว
เออ
อ่ะสบายดีเบาบัวเงินสุดหล่อ
บ่คิดว่า บ่คิดว่าสิได้พ้ออันน่ะอาจารย์อยู่ในนี้ได้
สบายดีทุกคนเด้อ
เอ อ
สบายดีทั้ง เอฟ ซี เบาบัวเงินเด้อสุดหล่อ
เออ
มื้อนี้มางานอ่าบ้านพอกใต้พี่น้อง
มาพ้อกันโดยบังเอิญเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ยเฮาก็บ่คิดว่าสิพ้ออาจารย์อยู่นี่โดยโดยโดยอ่ะ
<laughs> ตามนัดตามนัด มาเด้อมาเด้อข้อนักห้องบ้านพอกเฮาเอ่อวงดนตรีสุขดาจันทร์ยินดีต้อนรับ
โอ้
มามามาม่วนนำกันห้องนำกันม่วนนำกันเมานำกัน
แสดงว่าหัวหน้านี่เป็นหัวหน้าวงเลยนี่
แม่นแม่นวง้เจ้าของเองอันนี้
โอ เจ้า เห็นน้องสาวสุขดาจันว่าบ่แม่นงานเดียวกันบ่ก็คิดว่าโอ้แม่นอยู่บ่บัดเบิ่งในหูแหน่เอ
แม่นรู้แล้วมาก็ได้
อเอาโดยโดยโดย
พี่น้องบ้านเฮาเองเนาะโอเคเอาพอกัน
โดยโดย
อี พี ต่อไป
โดยขอบใจหลายๆ <laughs> เด้อเอาเด้อเอาเปิดกล้องบ่ทันขึ้นบัดนี้บ่ฟ้าวเด้อเอาไหมเอาไหม ไอ้เปิดกล้องบ่ทันขึ้นเสี่ยวใจเย็นได้อเสี่ยวเด้อ บ้ากล้อง กล้องข่อยมันบ่จักติดบัดนี้เออเอาเอาไหมแนมกล้องเด้อเบิดซองเด้อ หนึ่งสองสาม เอาอีกเอาอีกบาทหนึงแนมกล้อง หนึ่งสองสามโอเคเอาได้แล้ว บรรยากาศทางฝ่ายหญิง ไปสีเปียน้ำมันเนี่ยได้ทุกคนเลยที่ว่าคึกคืนเนี่ยคนมาหลาย
แทนที่หัวหน้าเนาะ
เออกูก็หาหาหาตังค์ไม่พี่จ้ะ ก็คือคืนอยู่ อ่ามีงานอิเล็กโทรนมาเสพอ่าวงอ้ายนะบ่าวอินปันเพิ่น มาเสพและน้องซุกเดอจันเพิ่น อ่านักร้องประจำวงเพิ่น ถือว่ามาหลายเด้คน
นั่นคุณบอก
ยาว
มาลินเกมก็จักหน่อยพี่น้องก่อนใจเข้าเนาะเออไหนๆกะมากันถึงนี่แล้วเออจังไหนก็ได้กะสองฝ่ายต่างกันสละความเป็นโสดใส่กันแล้วเนาะเออเริ่มจากเมื่อนี้วันนี้ก็ได้เป็นผัวเป็นเมียอย่าง ถูกต้องและถาวร เออมีเถ่ามีแก่มีพ่อมีแม่เอาอาปาลุมาเป็นสักขีพยานนำกันถือบัดทุกอย่าง มีอำนาจการปกครองทุกขั้นเนาะตลอดฮอดการจัดตั้งกหาผู้นำหมดแล้ว ถูกต้องตามบทบาทกฎหมายบ้านเมืองวางออกเอาบาดนี้มาเบิ่งผู้สมรสก็เจ้าสีหอมกันว่าอันนึกภาพเอ่ออันนึกเป็นอย่างไรจินตนาการมือแรงเพื่อนว่า สินับหนึ่งถึงสามให้เจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวใส่หนากล้องน้องไส้บวกเงินเป็นว่าสิท้ายเป็นคลิปวิดีโอไว้พร้อมหรือยังเจ้าบ่าวนับหนึ่งถึงสามหอมแก้มเจ้าสาวค้างไว้ครึ่งนาทีได้บ่
ได้
พร้อมหรือยัง
พร้อม
เออคันพร้อมแล้วสิเริ่มนับได้บ่นี้ มุ้ยโอ้ยเริ่ม หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ยว้าว
งามบ่งามสุดแล้วแต่มือกล้องเด้อได้บ่
ได้ได้ได้
ผ่านบ่ผ่าน
ปาน
เออคันผ่านแล้วที่เจ้าสาว
โดย
เจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าวเป็นบ่ เป็นแน่เนาะเอาลองเบิ่ง
เป็นอยู่
เอาผู้ใดจะได้คลิปได้กับโจ๊กกล้องออกมาบัดนี้ หนึ่ง สอง สองครึ่งอ้าวท่านฮอด ไม่ไม่
เอาเอาอีก
หยอกไม่เจ้าหาวโหเราเห็นว่ากันเลย นับบ่ทันฮอดสาม
เจ้าสาวใจห่อนได้เนาะ
เออแม่นแล้วมันหาวเลย
สงสัยเมื่อคืนนี้บ่ได้หอมมาสิ
แม่นแล้วซาใจอยากดึงตะเวนลงคุณด้วยมันขำไว้ไว้ คันมีไม่สั่งไฟเน่าต่อกันสิต่อยตะเวนลงคุณด้วย เอาไม่เด้อ เมื่อกี้เดบพานมันก็มันหาวโพด
เอาไว้ ไวโพด
เอาหนึ่ง สอง สาม
เอ
เอ โอ้ยเป็นตาแสบเนาะโอ้ยเนาะ
ว้าวส้มเจ้ย
เอออิจฉาดิเนาะเอ้
โอ้ยโอ้ย
ยเนาะ อ่ะตบมือชมเสยเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เออครับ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 
แล้วก็เซินพักผ่อนตามอัธยาศัยเด้อ
ไป
เออโอ้ยดีอกดีใจเนาะกับพี่น้องของมันนี่เนาะได้เห็นเขาเจ้าเป็นฟังเป็นฝา
เออครับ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 
เออก็ถือว่าได้เป็นตนเป็นตัวได้เป็นตัวเท่าตัวด่างละคือเพิ่นว่านะก็ถือว่าได้เป็นคู่หัวผัวเมียอย่างถูกต้องตามเหตุสิบสองของสิบสี่เนาะอีพอเนาะเออพ่อแม่พี่น้องเขาก็ให้ความพิรมสมซื่นยินดีจากนี้ไป
เออ เชี่ยว เลย
นอคันได้เป็นผัวกันแล้วอย่าแค่วคาดหนีกันไปได้ให้สมกับบุพเพสันนิวาสสั่งสรรค์มาแต่ศาสตร์ปังกร
ไป
<laughs> ได้กันแล้วตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาว โอ้ ขับแล้วตัวบัดนี้เอา ดนตรีเขามอบสนองให้เป็นห้องปฐมฤกษ์สมรสสมหักป้า ห่วย มือคีย์บอร์ดหาย โอ้ย
<laughs> มือคีย์บอร์ดหาย
ตัวเลยว่าเปิดโตคักๆมาจะนะ เออเอาเดี๋ยวนี้ให้พ้นยืนโซ่ซะก่อน เมื่อท่านทั้งสอง สมปองเป็นคู่กันแล้วได้เป็นผัวทิพย์เมียแก้ว แน่แล้วพบความสุขสันต์ หวังห่วงชีวิตจิตใจไว้อกเดียวกัน ต่างก็ศรัทธายึดมั่นให้ฝันถึงวันวิวาห์ พ่อแม่ญาติมิตรต่างคิดช่วยเติมเสริมสร้างช่วยเป็นภาระทุกอย่าง ให้สมดังปรารถนา ให้คู่สมรสสมฮักสมดังอุราเพื่อนฝูงญาติมิตรทั่วหน้า
เอาเลยเชียร์เอาเลย
ต่างก็มาห่วมอวยพรใส่ ประมาณนี้ละ เลี่ยงเลี่ยงให้มันได้ผาเดียววิธีถ่ายภาพมันจะได้งาม
เอาสิบสองแก๊ส
เออ จิตบาแก๊ส
อาเบียเข้าซอย
มุยบาเออแม่นแล้วเนาะจิตสิบบาสองเออรวมกันเป็นสิบสองแก๊สถือเป๊ะ
บ่ อ่าโคซกก็ภาษาบ้านเฮาเลย
ปั๊บหมักสิบสอง <laughs> หักละเออเอา ขอสั้นๆไล่ซื้อที่ได้อ่านไปดอกกันที่มีทั้งอ่านนาเบาอำเออแล้วก็พี่ไอ้สมรัตน์เด้อ แล้วก็เอื้อยดอนเอื้อยแบงเอื้อยดน ไอ้นู่ไอ้สมฮักไอ้โป๊ะไอ้ฮัดแล้วก็มีทั้งเอาปอนแล้วก็ไอ้แข้ง
บัดนี้วิธีการมอบเบียร์
แล้วก็เอื้อยสด สดหรือหลดวะ เออแม่นรถอยู่นี่เนาะ เออท่วงถือมองโอ้ยหาบ่แต่มองถือปั้นเอากับปั้นสันดินเอาลง <laughs> บ่พลาดจักบาทแล้วว่า อ่าได้กันแล้วปฏิเบียมาแล้วเต็มทีเอาเส้นเจ้าภาพทั้งเจ้าภาพพยิงโดยเฉพาะ กระทั่งอาดา พอเท่าโป้แม่เท่าแสงเด้อขึ้นมาบริขออนุญาตเอิ้นพอเท่าเด้อเออพอมาได้เป็นได้ลูกเขยเลยเด้ เออบ่โอ้ยอย่าเราเครียด เออเอาสักการท่านสักอาทานโป้เออพ่อภรรยามาฮับเบียจาก ญาติพี่น้องลูกป้าอาอาชีจักเก่ามอบอย่างเป็นทางการทางหน้าเวทีเป็นหูปธรรมเนาะ
ไอ้ทายบ่
เอาเซิร์นเซิร์น เจ้าของไล่ซื้อ เออ ใส่น้ำเบาอำเพิ่นอยู่ใส่
เจ้าของไรซื้อ ใจหูมา
เซิร์นอย่าเซิร์น บ่ได้มาบ่ อ่าพี่ไอ้สมรัตน์เด้ ขึ้นมาท่านใดที่ยังอยู่กับมาเขาก็ มือนี้ หับส่วนพิเศษจากทางน้องไส้บวกเงินเพิ่นเป็นมือกล้องเอ่อมือกล้องเดี๋ยวโอ้ยเพิ่นไปไทยเอาเมื่อถูกหมองถูกบอลถูกมุม ทั่วแขวงอัตตปือหรือว่าสี่แขวงภาคใต้พี่น้องมีบุญมีงานงานถ่ายรูปนี่เพิ่นหับเหมาเด้ราคาสบายกระเป๋าหมอนี่ เออถามว่าจะได้มันสบายมันเอาแพงนี่แหละก่อมัน <laughs> เอาบ่ได้วัดกระเป๋าเขาเจ้า มามา พี่ไอ้โป๊ะบ่เป็นพี่ไอ้หรือไอ้ซื่อๆไอ้โป๊ะเพิ่นว่าเอาไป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 มอบเบียร์
บอกเขาเย็นบ่
เออไปเข้ากล้องมอบเบียร์อย่างเป็นทางการ เออจังสั้น แมน เออไปจับ ยืนพิธีไทยหู้เพิ่นสิมีดอกพิธีกัน <laughs> เออมาให้ครบแล้วบอกกับรายชื่อ
บ่บังติบ่บังติ
เพิ่นมาครบๆกันก่อนได้
บ่บังติเออบ่บังบ่บัง
เออ มีหน้าเบาอำมีพี่ไอ้สมเร็จมีเอื้อยดอน แล้วก็มีเอื้อยแบงเอื้อยดน และไอ้โน่ไอ้สมหักไอ้โป๊กไอ้ฮัดเอ่อมีอาวปอนแล้วก็มีไอ้แข้ง แล้วก็จะมีเอื้อยจักสดจักหลดเด้อประมาณนี้ล่ะ เบิ่งก็คือสอเสือใช่ไหมเอื้อยสดนี่ล่ะ <laughs> ท่านพิษกระท่วงแน่เด้อ อามาละบอกครบกันแล้วบอก เอาคันครบแล้วพิธีมอบอย่างเป็นทางการอย่างเป็นผู้ประทับหน้าเวทีกล้องเป็นผู้บรรยายวาระต่อไปตั้งใจยิ้มใส่กล้องน้องใส่บอกเงินเป็นเด้อ
แนมเบิ่งก่อน
เอา หนึ่ง สองสามพี่น้องครับผู้ใดเอามือมานำแน่ขอเสียงตบมือซับเซยดังดัง แน่จังสัน
สุดยอด
ลาละมงนี่สิจัดให้เธอละคู่บ่หรือเอาบาทเดียวเลย เอกว่าตัวนี้สาวหลาบ่เนี่ยโอ้ยแมนโหลดเพิ่นว่าอ่ะยังงานเอ้ยดอนเด้อเอ้ยดอนพร้อมสามีเอาเซินเซินอยู่ใส่ละบัดเด้ เออเออเอออยู่พี่เนาะ อ่าเซินอย่าเซินบ่ทันเมาเว้ายากไปจักหน่อยเออคันเมาในเสพคือโลดอย่างเดียวเพิ่นว่าสิเต้นดอกอันนี้เป็นยังแข็งคอได้จักหน่อย เออเอาเซินเซินมาทักเอ้ยดอนอ่าพบสามีกับทักเอ้ยแบงพร้อมสามีขึ้นแล้วก็จะเป็นทั้งทันโตนี่สาวจันที่พอดีหมอเจาะกับเพลงนี้
ขอเมื่อแน่มือคีย์บอร์ด ไอ้กระเป๋า
สาวจันกะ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 กั้งโกบเออ
แม่นบ่
แมน
ถ่ายฮะ
แล้วก็จะไปทั้งอันเบาตี พอภรรยาเอาเซิร์นเซิร์นสี่ท่านเนาะสาวจัดงานกบจากน้องไส้บอกกันทำมอบไป
เอา
ได้สบาย ขอแต่มวลมวลอยู่ที่ใจไปใส่กับมีความสุขพี่น้องบ้านพ่อเขาก็ได้
เชิญ อากรยังเพื่อบัดนี้ ฮะ มาให้ตอนไปไปไปฟ้อนได้สุดเลยกับเอื่อยสั่นเพิ่นว่าเออเออนี่ไอ้โป๊ะไว้บัดนี้ แม่นแม่นแม่น เออ ไปไปไปครูก็เบื่อสั่นเด้นี่เพิ่นจัดให้แต่ท่านโป๊ะ บ่ <laughs> เห็นคนงามมาอดใจบ่อยู่เพิ่นว่า เออคนสิงเกระต่ายก่อนเด้อสัว ไม่เราในเราสุดผู้ฟังลงเลย
เออนักห้องยิง
ครับเพิ่นจะพอดก็น้องยิ่งโอ้ย เอออยากเป็นลูกเขยทั้งเจ้าของดนตรี เอา ขอจะเป็นเกียรติทั้งอาใหญ่ใครมากับน้องนางสาวสุขดาจันเด้อน้องเออฟอนเขามีส่วนรวมอยู่ในอันนั้นเลยกันถือว่าเข้าใจกันเนาะเออ
จัดไปเลย
น้องเอ้ยอ่าถือว่าพ่อเฒ่ากับลูกเขยฟอนน้ำกัน บ่แม่นดอกอันนั้นลูกกับพ่อฟอนน้ำกัน อ่าหยอกๆนะ
หมอลำเลือกมาเกิด เอาเฮน้าแมวใส่ดีก่อน ขออีกแล้วเพิ่นว่าแหกมาน้องไปไปหาบอกผิดหวัง ไปปรึกษา
เอาใกล้ๆวะ
อ่ะขอ
เอาใกล้ๆวะ
เอาจัดเลยจัด เอาผลงานเพลงต่อไปก็มอบให้ทั้งเจ้าภาพเด้อรอเมียพี่เผลอเพิ่นว่า เอา ม่วนบ่ม่วนก็ ฟังนำกัน ทนรอพี่มา จะหาทางแวะ หมอเจ้ากับโมงเวลากับพอดีกับบัตรกับสองพี่น้องเฮา เนาะทุกท่านกับบ่เมาบ่มัวเกินไปเนาะสนั้นกับฝ่ายพี่น้องเฮากับ เดินทางด้วยความสวัสดิภาพตลอดปลอดภัยถึงบ้านถึงเรือนเด้อ เราเบิดสู่กุศลที่มางานดอกมาเด้ข้าขอให้เติมเต็มไปด้วยความสมบูรณ์พูนสุขอันตรายภัยถูกอย่ามีมาใกล้ถามถึงความเจ็บไข้วัดในให้เหินห่างมิแต่สุขอยู่สามสบายเนื้อซื่นใจปีใหม่สองพันสิบหกมาฮอดนี่ไก่สิมาฮอดนี่ก็ขอให้เป็นแก้วสมพรสุขีสีเจริญมั่งคั่งมั่งมีสีสุขทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อมีผลมีงานติดต่อกันใหม่กับเจ้าคณะทีมงานเฮา เจ้าเจ้าความพี่น้องเขาถือหวยพัฒนาถือเลขหกโตร่ำรวยร่ำรวยขอให้มีพวกดนตรีเมากินปันมีงานเฮ็ดเนาะ <laughs> อ่ะวันนี้ก่อนจากขอบคุณขอบใจทุกกรรมทุกฝ่ายทุกเสร็จทุกสายญาติพี่น้อง
เอาเลิกงานบัดนี้โอ้โห เลิกงานเลย ทางอาอาจารย์ ก็หอดเวลาเลยห้าโมงกว่าเลย เอา อยู่ดีมีแฮงเด้ออ้ายเด้อ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเด้ออ้ายเด้อเออ ว่าโต เจ้าสิเมื่อน้ำน้องบ่ถามก่อน สุดยอด แต่ว่างานนี่ อลังการ สุดยอดหลายทางเจ้าภาพเพิ่น
โอ้ยบ่ยากหรอกนี่บ่
อืมเดี๋ยว เฮาก็สิกลับก่อนทุกคนเลย เพราะว่าทางอ่าเจ้าภาพเพิ่นได้ อ่า เอาวงของอ้ายอินปันเพิ่นมาเสพอยู่ในงานนี่เนาะ ก็ตอนนี้ก็ฮอดเวลา กลับบ้านเลยทางมือคีย์บอร์ดก็กลับก่อนหมู่เลยบัดนี้เนาะ ถือว่าคึกคืนอลังการหลายมื้อนี้โอ้สุดยอดหลายทางเจ้าภาพยิ่งเพิ่น
โอ้ยพนักงานทหารตำรวจบ่ยากเนาะไอ้ไอ้ปั้นเนาะ
สุดยอดหลาย
เถียงกันมีแต่
อืม อืมใครแน่บ่มีเนาะอ้ายเนาะมื้อนี้เนาะ เออ จัดไปทั้ง สีคูณสีทั้ง เอาหัวหน้าวงบ่ผากหยังแน่บ่ก่อนกลับมื้อนี้
มาเด้อมาเด้อ
อ่าบ่ผากหยังแน่บ่ก่อนกลับมื้อนี้
อ๋อเจ้าสบายดีเอามื้อนี้ดีอกดีใจได้พ่อกับน้องไส้บัวเงินพุ่นเนาะ
โดย
โอ้ เอฟ ซี ดัง เอฟ ซี ตัวยง เอ่อมื้อนี้ขอบใจเด้อน้องไส้เด้อที่มาซอยทางด้านเอ่อ ความปฏิสัมพันธ์และก็ ทางด้านเหือแห้งเนาะมาห้องเพลงสวยว่าซั่นซะมื้อนี้เนาะ
โดยโดย
ขอให้ซ่องมีผู้ติดตามหลายๆเด้อพี่น้องเด้อให้ฮักให้แพงกันเด้อ
โดยและก็บ่
อ่าเฮงๆปังๆเนาะ สำเร็จลุล่วงไปโดยดี อ่ะอย่าลืมทีมงานวงดนตรีสุขดาจันทร์สิงห์สวรรค์เนาะ หรือว่าติดต่อบ่าวอินปันแล้วก็ได้เนาะแซดมาก็ได้ทางใดก็ได้เจ้า
โดยมีเบอร์โทรบ่จานฝากไปเลย
มีมีเบอร์โทรโทรตรงก็จะเป็นศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า แปด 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 เก้า แปด สอง ศูนย์เจ้า
โดย
เบอร์บอทแอปศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด แปดเจ้า มีบุญมีงานเป็นกันเองราคาเป็นกันเองแบบสบายสบายเนาะ
โดย โดย
โอเคสนใจ อย่าลืมติ้งตองหาเด้อ
โดยจานขอบใจหลายๆโดยโดยจานเอา
ขอบใจที่ติดตามเนาะ บ๊ายบาย
อ่าท่านใดสนใจก็ติดต่อหาอาจารย์เพิ่นได้เนาะอ่าราคาเป็นกันเองแล้ววะอ่า สี่คูณสี่ก็ได้หรือว่า
หกคูณหก
หกคูณหกก็ได้
เต็มเต็มคาราเบลหกคูณหกจ้ะ
เต็มคาราเบลหกคูณหก
แมนแมน
โดยติดต่ออาจารย์เพิ่นได้เนาะโดยตามเบอร์ที่เราอ่าบอกมา
แมนเป็นกันเองตามไก่ตามไก่ร่วมกันได้เนาะ
โดยอาจารย์ อ่า
อ่าติดต่อได้ร่วมกันได้เจ้าโอเค
โดยขอบใจหลายๆ โดยเอ้ามื้อนี้เต็มที่
ขบวนเยอะๆขบวนเยอะ
ฮะ
<laughs> ภาษาเวียดว่า cảm ơn nhiều nhiều
ๆขอบใจหลายๆ
โอ้กามเอิญเหี่ยวๆอ่า โดยกามเอิญคือกันเอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เฮากะเออจนค่ำจนมืดเลยพี่น้องเอ้ยทางอ่าหัวหน้าวงดนตรีเพิ่นกะจัดเต็มที่พี่น้องเนาะ อ่าจัดเต็มที่ อ่าบ่ว่าจะเป็นทางงานดองงานคืนเฮือนไหมหรือว่างานอื่นๆเนาะก็สามารถติดต่อทางอาจารย์เพิ่นได้เนาะอ่าอินปันเนาะตามเบอร์ที่เราบอกมาอ่า อ่าในคลิปนี้แหละเนาะ อ่าติดต่อมาได้พี่น้องเนาะขอบคุณขอบใจหลายๆที่เขามาเบิ่งมาชมพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้งานนี้ก็ถือว่าจบสำนี้ขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้จบเพียงสำนี้พี่น้องบ๊ายบาย พบกันมื้อหน้าพี่น้องเอ้ยตอนนี้หกโมงยังแล้วขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย เอา